สิงโตเจ้าป่าและหนูหริ่งผู้ซื่อสัตย์ ณ ป่าลึกอันกว้างใหญ่ไพศาลที่เขียวชอุ่ม มีภูเขาสูงตระหง่านลดหลั่นกันสุดขอบฟ้า ปกคลุมด้วยหมอกจางๆ สายธารไหลรวยริน ฝูงปลาแวกว่ายไปมา ในป่าดงใหญ่ มีพันไม้นานาพันธุ์ให้ร่มเงาเขียวชอุ่มไปทั่วเนินเขา ต้นหญ้าแตกกออยู่ประปราย ไก่ป่าขันส่งเสียงดังลั่น แม่ไก่ป่าพาลูกเจี๊ยบจิกเจาะคุ้ยเขี่ยหาอาหาร นกน้อยเกาะกิ่งไม้ บางตัวบินว่อน ชะนีส่งเสียงเรียกเพื่อนพ้อง นกร้องก้องป่าพนาไพร บ่งบอกว่าป่าใหญ่ไม่เคยหลับไหล โป่งและแอ่งน้ำ เป็นแหล่งหากินของสัตว์น้อยใหญ่ และเป็นจุดสนใจ ที่เหล่านายพรานค้นหา เพราะสัตว์หลายชนิดจะมารวมตัวที่จุดนี้ ในป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ลิงค่างบ่าง ชะนี หมี ควาย นางอาย เม่น กระเตน กระรอก จิ้งจอก กระซู้ กระจง ช้าง เสือสิงห์ กระทิง แรด และอื่นๆ เหล่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่อาศัยในป่านี้ หาอาหารกินตามวัฏจักรของป่า ฉะนั้นจึงมีผู้ล่าและผู้ถูกล่าเพื่อการดำรงอยู่ของชีวิต ตลอดทั้งการสืบเผ่าพันธุ์มีลูก มีหลานคอยปกป้องดูแลป่า มันจึงอุดมสมบูรณ์ เรื่อยมาจนถึงบัดนี้ในป่าลึกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีสิงโตตัวใหญ่มหึมาเป็นเจ้าป่าปกครองอาณาจักรแห่งนี้ ป่าร่มรื่นสงบสุขเรื่อยมา เมื่อเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่มากมาย จึงเป็นจุดสนใจของเหล่านายพรานทั้งหลาย ในวันนี้ก็เช่นกัน มีนายพรานวัยกลางคน ร่างกำยำสูงใหญ่แข็งแรง ไว้เคราเล็กน้อย พกผ้าที่ศีรษะ ที่คอแขวนเครื่องรางเขี้ยวหมูตัน มือถือคันธนู และคาดบ่าด้วยกระบอกใส่ลูกดอก เขาเข้าไปในป่าแห่งนี้เพื่อล่าสัตว์และสร้างกับดักไว้หลายจุด มีทั้งกรงดักสัตว์ขนาดใหญ่และบ่วงแร้วเชือก ป่าดงใหญ่ไม่เคยหลับไหล ได้ยินเสียงนก เสียงกาไก่ป่าขัน สัตว์จะอยู่เป็นฝูงตามกกตามเหล่าของมัน สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร เพื่อการดำรงอยู่